ก็ต้องกล่าวสวัสดีชาวสาวกเด็กเกียร์นักเรียนไทยทั้งหลายบนโลกใบนี้เลยนะครับผมก็วันนี้นะครับอยู่กับรายการ SKD TV หรือผมจ้าเจ้าเก่าคนเองมาเลยครับตบมือ ตบทำไมวะ <laughs> ก็ในวันนี้นะครับพี่ก็อยู่ในเกม FIEEFIRE กันอีกแล้วนะครับไม่ใช่ว่าอีกแล้วครับห่างหายแม่งโคตรพ่อโคตรแม่นานเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเออก็ <laughs> ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมที่รอเกมนี้อยู่นะครับก็ คือก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะแล้วก็เปิดเทอมแล้วด้วยเออก็เลยไม่ค่อยแบบมันจะเล่นเลยอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าฝีมือยังอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาหรือพูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันในเกมกันดีกว่าไป let's go โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ ไม่ได้เล่นนานก็อาจจะมีกระตือรือร้นหน่อยแหละแบบว่าแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเออ อ่า อ่าลง นี่หน่อยละกันตอนนี้เราอยู่เล่นอยู่ในโหมด rank กันนะครับผมตอนนี้พี่ rank Diamond หนึ่งนะครับผม ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะไม่ได้เล่นนานแล้วพูดว่างั้นดีกว่านะ เออ มีคนลงกับเราหนึ่งคนครับได้ปืนเมื่อไหร่กูขวดมึงแน่ครับตอนนี้
Okay.
โอ้ตะเถนไม่มีปืน ได้ข่าวหนึ่งก็บอกครับ คนอยู่ไหนวะอยากยิงอ่ะอยากโดนยิงอะไรอย่างเงี้ยเออ มันก็อาจจะมีกระตกบ้างนะครับเพราะว่ากับกับต้องเข้าใจนะคือแบบเน็ตไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยครับเออ ตอนนี้ใช้ใช้เน็ตมือถือนะครับทุกคนไม่ได้ใช้เน็ตบ้านนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ครับไอคนที่มันลงกับพี่นะครับมันหายไปไหนก็ไม่รู้ หายหน้าหายตาอย่างนี้ไม่ดีเลยอุตส่าห์ลงด้วยกันนึกว่าจะได้ แบบจูบปากอะไรกันหน่อยอะไรประมาณนี้อ่ะอี ไม่เห็นโผล่หน้าออกมาเลย เจ็บใจ โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส เห็นเรือใบ ล่องอยู่ในทะเลจุกรูจุกรู อารมณ์ไหนเนี่ย <laughs> พอดีเห็น ทะเลครับ ก็เลยแบบ เออแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอยากไปทะเลไหมไม่อยากครับ ไม่ค่อยชอบทะเลพี่ไม่เป็นเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นทะเลนะจริงๆอะ แต่ว่าถามว่าวิวสวยก็สวยดีนะครับ ทะเลอะ แต่ว่าด้วยความที่ มีประสบการณ์กับจะประจะ พอดีมีประสบการณ์ กับทะเลมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่ ประสบการณ์กับทะเลอ่ะมันถ้าทุกคนแบบเคยไปทะเลทุกคนก็อาจจะรู้ว่ามันมีอะไรใต้น้ำบ้างอย่างที่เจอแบบเราแต่ว่า คือแบบว่าพี่นี่แบบเจอมากับตัวเลยครับเออ ไม่ได้เจออะไร พี่เจอแมงกะพรุนครับ <laughs> เจอแมงกะพรุนช็อตตีนครับเลยแบบว่าไม่อยากจะเล่นอีกเลยนะแค่แมงกะพรุนก็ทำให้เสียวสันแค่ทำ ทำให้เสียวดากได้ก็แบบว่าอย่างอื่นก็ไม่ต้องเล่นไม่ต้องแบบไม่ต้องเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ ไม่โถแค่แมงกะพรุนนะนะ ตอนนี้ก็ วงวงที่สองวะ อืม แถวนี้บรรยากาศดี ไม่น่าจะมีคนให้ยิงเออ <laughs> เมื่อเล่นนานก็อาจจะมีกวนๆนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้หวั่นอะไรครับก็พร้อมยิงให้ทุกตัวอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
เจอคนครับจังหวะนี้ อือหือ ไอ้วอพี่แม่งหมดว่ะถ้าเมื่อกี้เป็นเป็นลูกซองนะหืมอย่าหวังเลย ฮั่นแน่ทำเป็น โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด สี่ วี สี่ กันนะครับก็เราเอาเป็นว่าพักบ้างแล้วกัน เมื่อกี้ก็แบบว่าเสียเปรียบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไอ้ ก็แบบพร้อมยิงตลอดอะไรเงี้ยไม่พูดเยอะแต่ว่ากระตุกจริงๆนะเนี่ย ดูเน็ตผมดิ ทุกคนทุกคนอาจจะเห็นว่ามันไม่ค่อยปิงนะแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยปิงหรอกแต่มันเล่นได้แต่มันมันแบบกระตุกมากครับ แต่ว่าก็ ก็ยังพอยิงหัวได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ โอ้ตีนโอ้ ตีนล้วนๆ โจ๊กโจ๊กกับโจ๊กฝีมือล้างโกเขาแต่การจุกนี่ล้างแกนเลยอะไรประมาณเนี้ยไอ้ ยามหนึ่งรอกูก่อนนะมึงอุ้ย เพื่อนง่วงหรือเปล่า อาร์ตกำลังไปช่วยนะเพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ย แบบแบบพระเอกมาแล้วอ่ะไอ้ เออล้มล้วนๆ เล่นรีเสิร์ชหน่อยละกันตานี้ แบบแตกหนึ่งแตกสองอะไรอย่างเงี้ยแบบ โผล่มาก็แตกโผล่มาก็แตกอะไรอย่างเงี้ย เออล่วงหนึ่ง หมายถึงทีมเรานะ ล่วงสองล่วงสามเป็นไงล่ะ โคตรเก่งเลยเพื่อนโอ้ เดี๋ยวกูชุบเพื่อนก่อนใจเย็น เอ้าลายกูไหมวะ นะไม่ปั๊มเลือดด้วยกูต่อให้ เออไม่ได้ทำที่อะไรเลยกู โอ้โหเมาล็อกไม่ใช่เมาล็อกเมาหลอน <laughs> ไม่หรอกมือกูหลอนเองอะไรประมาณนี้ อืม เฮ้ยเพื่อนแม่งเก่งอย่างไว้ใช่ เอาเฮ้ยโอ้โหลาดกูเฉยเลยอ่ะกำลังจะงัดอะไรอย่างเงี้ย ลูกซองมาละ เดี๋ยวโชว์แบบโนโนออฟโนตึงอะไรอย่างเงี้ย ตอนสุดท้ายซื้อแม่งให้หมดเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่แม่งชนะเรามานะแย่แย่แย่เลยอะ ชนะกูมานี่กูซวยเลยนะเน็ตยิ่งแบบ นี้อยู่ ทำไมปกติตอนเล่นเฉยๆแม่งไม่เห็นแหลกเลยว่าโคตรก๊อตเลยตอนนั้นน่ะที่ตอนนี้ผม เหมือนเด็กกระโปรงเพิ่งคลอดออกมาจากรูแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย เข้ากระบาลหนึ่งมานะมึง อือหือ อือหือ เป็นไงเด้งไปหกสิบแล้วนี่ กูยิงได้ถือว่ากูเป็นพระเจ้าแล้วแหละ อืม ไอ้เชี่ยโคตรแหลกเลย เออเออเออล่วงไปเดล่วงไปเดล่วงไปเดเอ้ยล่วงไปเดล่วงไปเด ก็สุดท้ายในคลิปนี้ครับเหมือนกูไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เหมือนมาโชว์กากให้ดูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เอาใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับผมด้วยนะครับผมก็ ห่างหายไปนานไม่ได้เล่นนานแตะแต่เกมอื่นหรือบางทีก็ไม่ได้แตะเลยนะครับผมก็ <sighs> เข้าใจยากอะไรอย่างนี้นะครับผม <laughs> ไม่ได้เล่นนานจริงใน Free Fire ไม่ได้เข้านานจริงๆนะเข้าเข้าเล่นช่วงบางช่วงเข้าไปเติมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เข้าไปเติมแล้วก็นิดๆหน่อยๆก็แบบไม่ได้เลยอะไรประมาณเนี้ยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณและก็รักทุกคนที่ติดตามครับบ๊ายบายครับ